สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำต้มยำปลานิลหรือว่าคนเมืองฮ้องว่าต้มส้มปลานิลใส่ใบมะขามอ่อนนะเจ้า ขั้นตอนแรกเราก็มาล้างปลาด้วยเกลือแล้วก็แป้งมันนะคะ ล้างแล้วก็ขัดๆถูๆจนปลาของเราสะอาดเกลี้ยงดีเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ล้างน้ำเปล่าต่อหลายๆรอบจนปลาของเราสะอาดดีเลยนะคะ เราก็จะมาหั่นเครื่องสมุนไพรกันนะคะ นี่ก็จะเป็นตะไคร้นะคะ ทุบๆแล้วก็หั่นสไลด์ๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข่าค่ะ เราใช้เป็นข่าอ่อนนะคะ หั่นๆนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นหอมแดงค่ะ เอามาทุบๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เราก็จะใส่กระเทียมไปด้วยนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นกระเทียมก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็จะเป็นมะเขือเทศตามใจชอบเลยนะคะ ใครจะใส่มะเขือเทศอะไรก็ได้เนาะ เราก็จะหั่นเป็นซีกๆแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาตำพริกค่ะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นพริกสดนะคะ ตำพอบุบๆพอนะคะ อย่าตำให้มันแหลกนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาคั่วพริกกันค่ะ นี่ก็จะเป็นพริกแห้งนะคะ หรือว่าใครจะใส่น้ำมันแล้วก็เอาไปคั่วๆก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็ใส่เครื่องลงไปในน้ำเดือดเลย แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็รสดี มะขามเปียกใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากน้ำเดือดเราก็ใส่ปลาของเราลงไปเลยค่ะ กดๆให้จมน้ำ หลังจากนั้นพอปลาสุกก็ใส่พริก แล้วก็มะเขือเทศใบมะกรูดลงไปได้เลยนะคะ หลังจากปลาสุกเรียบร้อยเราก็ใส่ใบมะขามอ่อนของเราลงไปเลย แล้วก็พริกขั่วของเราค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ชิมดูถ้ามันขาดรสชาติอะไรเราก็สามารถเติมได้นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีค่ะ ใบผักชีฝรั่งก็ได้นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยมะนาวค่ะ บีบมะนาวลงไป จัดใส่จานเลยจ้า น่ารับประทานไหมคะทุกคน วันนี้เราก็เอามาต้มส้มปลานิลนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะเจ้า ใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีเจ้า